สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ พ้อกันฟลุ๊คตี้พาแซ่บคือเก่าครับ มื้อนี้อยู่กับบรรยากาศริมห้วยครับ บรรยากาศเสียงน้ำไหลครับ โอ้ บรรยากาศเย็นดีครับมื้อนี้ นี่อยู่กับห้วย โอ้ มื้อนี้ได้เป็นลอยเลือด เป็นก้อยลอยเลือดลูกเต๋าครับพี่น้องครับ นี่ <laughs> มื้อนั้นเฮาสิซอยแบบตอนน้อยครับ ชิ้นน้อย มื้อนี้เฮาเป็นแบบชิ้นลูกเต๋า กับข้าวเหนียวคือเก่าครับ ติบนี้คือเก่าครับ มาแซ่บๆ นำกันเลยครับ โอ้ บรรยากาศดีขนาดครับมื้อนี้ มา ผักเฮาก็เป็นผักกาดหินคือเก่าครับ โอ้ กินยามใดก็แซ่บครับ ผักกาดหินนี่ครับ ชิ้นแบบนี้มันสิจุ อันนั้น จุใจดีครับ โอ้ แซ่บนัวดีครับ สูตรก็เป็นสูตรอัน คือผมเฮ็ดให้เบิ่งล่ะครับ แต่ว่าเฮาสิซอยชิ้นใหญ่ครับ ซอยชิ้นใหญ่กว่าเก่าครับ <laughs> พริกหน่อย มื้อนี้อากาศก็เยอะ <coughs> เริ่มเย็นแล้วครับ บรรยากาศเริ่มหนาว เริ่มเย็น บ่ค่อยร้อนครับมื้อนี้ ก็เลยมาหากินข้าวกลางป่าครับ <coughs> มาครับพี่น้องครับ กินข้าวเช้าครับมื้อนี้ บ่ได้กินข้าวสวยแล้วครับ <laughs> คล้ายๆ กับวาซาบิครับ คันนั้นแบบหิน ผักกาดหินน้อยนี่แฮ่งหินครับ อันนี้ก็หินพอดีแซ่บ โอ้ คันหินอีกอันหนึ่งอะ คล้ายๆ วาซาบิครับ โอ้ ขึ้นสมองเด้อครับ ผักกาดหินนี่ เอ้า <laughs> ดินมาเขาก็เริ่มติดมือครับ ขมพอดีครับ อยู่ข้างหน้าเนี่ยผมก็เป็นป่าเขาครับ ป่าเขากำลังงามครับ เสียดายครับกระเทียมบ่มีครับมื้อนี้ ไปซื้อกระเทียมเลยครับ 3-4 ชิ้นมึงครับ <laughs> เต็มซ้อนครับ ลูกโดดครับ ลมก็เริ่มมาครับ เสียงน้ำไหลเสียงน้ำทาน บรรยากาศเย็นดีครับอยู่ใกล้ น้ำ โอ้อิ่มครับพี่น้องครับ เหลือ โอ้แซ่บมื้อนี้ บ่ค่อยได้กิน บ่ได้กิน หลายมื้อแล้วครับ ก้อยลอยเลือดมื้อนี้ใส่เป็น ชิ้นลูกเต๋า มื้อนี้เป็นใส่ชิ้นลูกเต๋าแต่กี้เฮาสิซอน แต่กี้เฮาสิหั่นนั่น ชิ้นบางๆนะครับ มื้อนี้ผมก็เลยว่าเอาแบบชิ้นนี้มันค่อยจุใจดีครับ พี่น้องลองไปเฮ็ดเด้อครับ เป็นชิ้นลูกเต๋าผมว่าครับผู้ใดมักกินแบบสะใจเนี่ยผมว่าตอบโจทย์ครับชิ้นลูกเต๋าครับ <laughs> มักชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ล่ะครับ โอ้ผักเขาก็ ผักกินกับลาบคือเก่าครับกินกับก้อยกับลาบ แซ่บคือเก่าครับเป็นผัก ผักกาดหินครับ อ๋อครับมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยครับฝากกดติดตามครับช่องฟลุ๊คตี้พาแซ่บมื้อนี้ก็ ต้องได้ขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ <laughs> สวัสดีครับ